ยัง
อัดแล้วมัน
อันนี้แล้วก็กลับมาพูดถึงโปรแกรมการ อะไรนะบวกหนึ่งแบบใช้สวิตช์แบบมี button switch กดติดกดปล่อยแล้วก็บวกนะครับ คือตัวโปรแกรมเนี่ยจะเหมือนเดิมกับข้อที่แล้วเลยข้อ 2 แต่ว่าจะพิเศษตรงนี้ตรงเรื่องของการหน่วงเวลาของตรงนี้นะครับ คือถ้าเป็นอันเก่าเนี่ยพอมันวนครบเสร็จปั๊บจะจ้ำมาที่คำสั่งบวกเลขตรงนี้ให้เริ่มบวก แต่ว่าอันนี้เราต้องการที่ว่ากดสวิตช์แล้วค่อยบวก เราก็เลยเอาคำสั่งที่เกี่ยวกับสวิตช์เนี่ยมาคั่นตรงนี้ โดยที่สวิตช์อันนี้เป็นประเภทที่ว่า ถ้ากดเนี่ยจะได้ค่า logic 0เข้าไปที่พอร์ต 3.2 แล้วก็เลยใช้คำสั่งเนี่ยเป็น J JNB ก็คือ เป็น 0 ถ้าพอร์ต 3.2 เป็น 0 เมื่อไหร่ปั๊บจะจ้ำ ไปที่ BU BU คืออะไร BU คืออันนี้ BU คือ label อันนี้ ใน BU เนี่ยมีคำสั่ง show show คือคำสั่งที่เอาไว้แบบ ให้มันโชว์ค่าใน segment เนี่ยอีกรอบนึง ส่วนหน้าตาของคำสั่งเนี่ยจะเหมือนกับ main loop เลย เหมือนกันเลยนะ เนี่ย แล้วก็มี return กลับ คราวนี้ ความพิเศษของมันอยู่ที่ตรงนี้หลักการทำงานของมัน คือถ้าเรากดสวิตช์ ปั๊บ logic เป็น0 logic เป็น0ใช่ไหมดูถ่ายที่โปรแกรมก็ได้ เพราะว่ายังไม่ได้ทดลองอันนี้แล้วกดที่สวิตช์ logic เป็น0เราก็จะจ้ำมาที่ BU ใช่ป่ะจ้ำมาที่ BU BU จะเรียกโชว์ให้มาทำงาน โชว์มาทำงานเสร็จปั๊บทำงานเสร็จ show return กลับมาที่คำสั่งบรรทัดนี้ บรรทัดนี้ก็จะเหมือนกับบรรทัดนี้เลย แต่สาเหตุที่ต้องมีเพราะว่าเอามากันเรื่องการแบบสวิงกระเด้งสวิตช์มันกระเด้ง เพราะว่าบรรทัดนี้เนี่ย มันจะเอามาช่วยในเรื่องของการที่ ถ้าเรายังกดสวิตช์ค้างอยู่ มันก็แสดงว่า logic ยังเป็นศูนย์อยู่ มันก็จะเรียกกลับให้เราไปทำ BU ใหม่อีกทีหนึ่ง มันก็จะทำซ้ำซ้ำอ่ะยังกดค้างอยู่อีก เรียกซ้ำ ยังกดค้างอยู่อีกก็เรียกซ้ำจนกว่าเราจะปล่อย พอปล่อยปั๊บแสดงว่าหลุดเงื่อนไขบรรทัดนี้ พอปล่อยปั๊บหลุดเงื่อนไขบรรทัดนี้ ก็จะ run มาที่บรรทัดถัดมา ก็คือเรื่องของการบวกเลข เนี่ยก็จะค่อยๆบวก ส่วนของการบวกเลขเนี่ยก็จะเหมือนกับข้อที่แล้ว คือบวกแล้วทดไล่ บวกแล้วก็วนกลับวนกลับ พอครบ10ปั๊บก็รีค่าแล้วก็ทดไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้ครับ คือหน้าตาของโปรแกรม อันนี้จะมาดูโปรแกรมกัน กดpresent reset F7 F7 เปิดนี้ให้หน่อย D ปั๊บ มาดูตอนนี้ยังไม่ได้กด logic ที่เข้าในพอร์ต 3.2 เนี่ยเป็น 1 เลขจะเป็น 0 0 0 อยู่ logic เป็น 1 โปรแกรมก็ไม่ทำงานอะไรก็จะวนซ้ำกลับไปเรื่อยๆเหมือนเดิม พอให้ logic เป็น 0 ปั๊บ ค่าก็บวกไป1
อ๋อ
แต่ถ้ากดค้างไว้ ก็จะเหมือนที่บอกว่าถ้ากดค้างไว้เนี่ย ในคำสั่ง JNB เนี่ยจะถูกวนซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะปล่อย ปล่อยเมื่อไหร่ถึงจะบวก ก็พอปล่อยปุ๊บก็ค่อยบวก นี่ครับเป็นอะไรอะกลไกป้องกันการ เอ๋อของสวิตช์แบบมันเวลา มันเด้งครับเผื่อบางครั้งแบบกดทีหนึ่งเนี้ยแม่งขึ้นที10กว่าเลขก็อันนี้ก็จะมาช่วยเอาไว้ได้คือมันจะได้ขึ้นทีละหนึ่งแน่ๆกดรัวก็ขึ้นทีละหนึ่งกดค้างก็ขึ้นหนึ่งก็จบเพียงเท่านี้ครับ